ทุกชีวิตเกิดมามีความทุกข์เป็นเหมือนเงาตามตัว ประโยคนี้เราฟังจนเคยชิน ชินจนรู้สึกว่าทุกคนก็ต้องทุกข์ และความทุกข์จึงกลายเป็นเรื่องปกติไป คือเรากลายเป็นใช้ชีวิตแบบปกติทุกข์ ไม่ใช่ปกติสุข และพอถึงช่วงหนึ่งของชีวิต เราจะอยากใช้ชีวิตแบบสงบ เราจะเบื่อการแข่งแย่งแข่งขัน เบื่อการอิจฉาริษยา เบื่อผู้คนอยากอยู่คนเดียว ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะติดเพื่อน ติดแฟน อยู่คนเดียวไม่ได้ ซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะมันเป็นสิ่งที่ภายในโหยหา เรียกร้องความสุขความสงบ ความมีอิสระเบาสบาย การจะรู้สึกอิสระและเบาสบายได้ เราจะต้องพาตัวเองมารับปัญญา ปัญญาคือการรู้ การรู้หมายถึง รู้ความจริงอันสูงสุดที่เรียกว่าสัจธรรม ผู้รู้สัจธรรมและฝึกตนจึงจะพบกับอิสระจากภายในหัวใจ เพราะผู้รู้ก็จะใช้ชีวิตอย่างผู้รู้ และคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงขั้นตอนของการสร้างพลังดึงดูด เราทุกคนอยู่ภายใต้กฎนี้ ถ้าเราปรารถนาชีวิตที่มีความสุข คุณจะต้องเปิดใจยอมรับกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติข้อนี้ และกฎนี้จะนำมาซึ่งทุกสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการแบบสงบใจในทุกด้านของชีวิตค่ะ เพราะกฎแห่งการดึงดูดเป็นสัจธรรมความจริง พระพุทธเจ้ายังตรัสไว้ว่า มนุษย์จะเป็นในสิ่งที่เขาคิด หากคิดดีชีวิตก็จะดี หากคิดไม่ดีชีวิตก็จะเป็นไปตามนั้น ซึ่งตรงกันกับคำอธิบายของกฎแรงดึงดูดที่ว่า อะไรที่คุณคิดถึงอย่างจดจ่อ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ เราทุกคนมีพลังเนรมิตในตัวเอง ดังนั้นเราจึงควรฝึกรู้เท่าทันความคิด ฝึกจับรู้ความคิดของตัวเองตลอดเวลา อย่าคิดถึงเรื่องร้ายๆทั้งในอดีตและในอนาคต อย่าคิดถึงความพ่ายแพ้ ความยากจน ความไม่สำเร็จ ไม่ดี ไม่เก่ง หรือแม้แต่ความเจ็บป่วยเป็นอันขาด ให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆ ความสำเร็จ คิดว่าเราทำได้ ร่ำรวยได้ เราดี เราสวย เราเก่ง เราเป็นคนโชคดี และนิยามเชิงบวกทั้งหลายที่คุณจะสามารถคิดได้ เรามาดู 7 ขั้นตอนของการสร้างพลังดึงดูดกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือ สร้างพลังแห่งจินตนาการ คีย์สำคัญคือ ความคิดคือพลังงานอันมหาศาล ภายใต้กฎแห่งการดึงดูดนี้ นอกจากเราจะต้องไม่คิดถึงเรื่องร้ายๆแล้ว เราต้องจินตนาการถึงภาพสุดท้ายของสิ่งที่เราปรารถนาต้องการ สร้างภาพนั้นในใจ หรือนำภาพของสิ่งที่เราต้องการมาให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะในโทรศัพท์ กระดานวิสัยทัศน์ ผนังห้อง ที่ไหนๆสักที่ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ 2 ก็คือการสะกดจิตตัวเองหรือการโปรแกรมจิต เราต้องมีพลังอย่างมากที่จะเชื่อว่าเราทำได้ จนความคิดนี้มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา การโปรแกรมจิตทำได้ด้วยการพูด ฟัง หรือเขียนก็ได้ สิ่งที่เราพูดบอกตัวเองทุกวัน หรือเขียนทุกวัน หรือฟังทุกวัน มันจะกลายเป็นความเชื่อใหม่ ก่อเกิดนิสัยใหม่ เมื่อเราเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองว่าเราทำได้ เราก็จะลงมือทำไปพร้อมๆกับความเชื่อนั้น ขั้นตอนที่ 3 คือ คิดพูดทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ความคิดคำพูดการกระทำส่งผลโดยตรงต่อตัวเรา คนรอบข้าง ครอบครัว สังคม และโลก จงเลือกที่จะคิดพูดทำในสิ่งที่ตรงกับเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเท่านั้น อย่าเอาเวลาไปคิดหรือพูดเรื่องของคนอื่น หรือคิดพูดทำในสิ่งที่มันให้พลังงานด้านลบ ขั้นตอนที่ 4 คือ ขจัดความสงสัย อย่าสงสัยเลยว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คือคนที่โฟกัสแบบไม่ลังเลสงสัย นั่นคือความเชื่อมั่นสุดจิตสุดใจว่ามันเป็นไปได้ ขั้นตอนที่ 5 คือ หลีกเลี่ยงการถูกสะกดจิตจากสภาพแวดล้อม นอกจากเราจะต้องระวังความคิดคำพูดการกระทำของตัวเราแล้ว เราจะต้องระวังความคิดคำพูดการกระทำด้านลบจากผู้คน สิ่งแวดล้อม ข่าวสารลบๆ เพราะทุกสิ่งรอบตัวส่งผลกับเราทั้งสิ้น เราต้องฉลาดเลือกรับแต่สิ่งดีๆที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งไม่ดีหรือขยะเราไม่ควรรับเข้ามาในจิตของเรา ขั้นตอนที่ 6 ปล่อยวาง เมื่อคิดดีพูดดีทำดีแล้ว เราต้องปล่อยวาง เพื่อให้พลังแห่งการดึงดูดในตัวเราทำงาน ยิ่งปล่อยวางเราจะยิ่งมีพลัง การปล่อยวางวางใจจะเกิดขึ้น เมื่อเราเชื่อสุดใจและรู้สึกเหมือนเราได้รับแล้ว มันเป็นของเราแล้ว หรือมันกำลังก่อร่างสร้างตัว และกำลังจัดสรรมาให้กับเรา ขั้นตอนที่ 7 คือ ฉลองความสำเร็จ เราต้องรู้จักชื่นชมตัวเองกับความสำเร็จในแต่ละวัน สะสมความสำเร็จเล็กๆ ดีใจกับการเติบโตขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย เห็นคุณค่าของสิ่งที่เพิ่มขึ้น ความสำเร็จเล็กๆเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ทุกกิจกรรมคือความสุข ทุกวันคือความสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีวิธีการหากำไรง่ายๆที่แสนน่ารักคือ เราต้องรู้จักให้กำลังใจและชื่นชมคนอื่น เพียงแค่นี้ในแต่ละวัน เราก็จะได้ชื่นชมความสำเร็จมากมายจนนับไม่ถ้วนแล้ว ทั้งยังเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่น เพราะเมื่อคนอื่นหรือคนใกล้ตัวเรามีความสุข ก็จะส่งผลให้เรามีความสุขเช่นกัน ในตัวเราทุกคนมีพลังดึงดูดที่สามารถเนรมิตทุกสิ่งที่คิดให้กลายเป็นความจริงได้ ถ้าเรารู้วิธีใช้อย่างถูกต้อง และทั้งหมดนี้เป็นวิธีการสร้างพลังดึงดูดแบบง่ายๆแต่ได้ผล คุณจะพบเรื่องดีๆมากมายที่จะบอกหนทางของการแก้ปัญหาทุกๆเรื่อง จักรวาลนี้อยู่ในตัวคุณ และจักรวาลย่อมต้องการเติมเต็มตัวเอง และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ดีที่สุดที่อ้อยได้รับ และอยากให้คุณได้รับเช่นกันค่ะ